โอ้ยตาดื้อที่สบายดื้อไงเนี่ยคุณเจ้ามาถือสิ่งถือเจาะดีได้ไงเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องแฟนเพจมีความสุขทุกท่านครับโอ้ยามเย็นครับพี่น้อง ก่อนทำกับข้าวก็ต้องชวดสักหน่อย อ่ะบกเดียวจบเลยครับ จวด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจสวัสดีจุงกะไม่เอาบองประโอนกรบกรบคเนียพองเนอนะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดมาอีกแล้วครับพี่น้องครับซึ่งเป็นเมนูที่ทำทานกันง่ายๆเลยครับเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายครับเน้นเป็นเมนูเหมือนเป็นเมนูสุขภาพนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเมนูนี้เน้นกินกับผักนี่แหละครับนั่นก็คือข้าวปุ้นซาวหรือน้ำยาขนมจีนแบบ น้ำปลาร้าเรานั่นแหละครับพี่น้องครับ
อยู่บ้านเรา ผู้บ่าวขาเลาะหนุ่มเสาะกราวจากบ้านนาเรามาแสนไกลฝากความคิดถึงส่งไปกับเพลงแบบไทยบ้านเรา เดินนางเดิน
ในระหว่างนี้ผมก็ขออนุญาตเดินเก็บผักไปก่อนนะครับพี่น้องครับพาพี่น้องชมบรรยากาศของท้องทุ่งนาบ้านเรานะครับแล้วก็ผักสดๆนะครับจากสวนนะครับปลอดสารพิษแน่นอนหนึ่งร้อยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่น้องครับเดินเก็บผักบุ้งยอดผักบุ้งนะครับเก็บผักอีตูนี่ครับเติมน้ำให้กับนาข้าวซะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงครับพี่น้องนาข้าวไม่มีน้ำแล้วครับ ระหว่างนี้ก็ขออนุญาตเดินเก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นาเรา โอ้
ผักต่างๆที่เราจะนำไปทำเมนูวันนี้นี่แหละครับผมเอามาโชว์สักหน่อยนะครับวันนี้โอ้ไอ้นั่นนิดไอ้นั่นหน่อยมีกระถินมีผักนะครับมีทั้งผักสดแล้วก็ผักที่ต้องนำไปลวกนะครับพี่น้องเดี๋ยวตามผมมาว่าจะทำกันอย่างไรกันบ้างนะครับเมนูนี้บอกเลยว่าทำกันง่ายๆแต่รสชาตินี่บอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ
แบบไทยบ้านเรา เดินนางเดิน
ก่อนอื่นเลยผมก็นำพริกขี้หนูหรือว่าพริกกะเหรี่ยงนะครับมาคั่วกับไฟอ่อนๆนะครับให้หอมนะครับพี่น้องครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องเคียงที่เราจะนำไปกินกับข้าวปุ้นซาวของเราคั่วจนหอมแล้วก็นำมาพักไว้ก่อนครับพี่น้องครับ
ทุกคนต้องเล่นเรื่องเดียวกัน แต่ใจฉันยังศรัทธาคำมั่นสัญญายังคงมัน ไม่ลืมเลือน
ต่อไปเราก็จะมาตั้งน้ำนะครับตั้งน้ำเพื่อที่เราจะเอาผักที่เราจะลวกมาลวกนะครับแล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวเดี๋ยวมาลวกผักกันครับพี่น้อง
เอา
ในส่วนของผักที่จะต้องลวกนะครับก็จะมีผักกาดครับผมมีผักกาดมีผักบุ้งครับแล้วก็มีผักก้านจองนะครับวันนี้สามผักอ้อลืมไปว่ามีถั่วฝักยาวด้วยครับ สามสี่ ผักนี้เรา สามสี่ ชนิดนี้เราจะนำมาลวกกันนะครับลวกให้พอ ไม่ต้องลวกนานมากนะครับลวกให้พอผักสลบแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปน็อกน้ำเย็นเพื่อให้สีของผักยังคงความสดสวยเขียวนะครับนี่แบบนี้เลยครับพี่น้องครับตามขั้นตอนที่ผมทำให้ดูในวิดีโอครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเป็นวิธีการลวกผักให้ผักยังคงดูสีสันน่าทานครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา โลดเลิศบันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์กันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา
โอ้เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจเลยไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ่อนลง
ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำยาแบบน้ำปลาร้าหรือน้ำยาข้าวปุ้นซาวนั่นแหละครับพี่น้องครับนี่เรียกผิดเรียกถูกขออภัยด้วยเด้อนะครับใส่กะปิลงไปนะครับใส่กะปิลงไปเล็กน้อยพอประมาณนะครับระวังมันเค็มด้วยล่ะนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปตามครับที่สำคัญเคล็ดลับก็คือพี่น้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับต้มน้ำให้เดือดจัดๆแล้วค่อยใส่กะปิกับน้ำปลาร้าจะได้ไม่คาวนะครับพี่น้อง ส่วนเครื่องปรุงของเราก็มีน้ำตาลทรายครับแล้วผมก็ใส่ผงชูรสลงไปใส่หลายแซ่บหลายนะครับนี่ครับเครื่องสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะใส่วันนี้ก็คือมีมะเขือพวงมีตะไคร้และก็หอมแดงครับแล้วก็พริกที่เราคั่วไว้หอมๆโอ้โห น้ำเดือดผุดๆเป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวตักราด พร้อมเสิร์ฟและรับประทานกันได้เลยครับจวดจวด
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัย
เม ตายอะไรอ่ะ
กับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรส
ในเรื่องของการกินก็แล้วแต่ใครชอบใครชอบมันครับผักต่างๆที่ผมเตรียมไว้ร้อยแปดชนิด <laughs> โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นครับผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักสดผักลวกนะครับแต่ที่สำคัญพี่น้องครับขนมจีนน้ำยาซาวเนี่ยขนมหรือว่าซาวขนมจีนเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่ากินกับผักลวกนะครับอร่อยกว่าผักสดอีกนะครับมันเหมาะกับผักลวกนี่ครับมีกระถินผมวันนี้ที่จริงเก็บกระถินมาเยอะนะครับแต่น้องพลอยชอบกินมากนะครับน้องพลอยแย่งกินจนหมดเลย <laughs> ลูกสาวชอบกินกระถินมากอ่ะนะครับก็นะครับ ตอนเวลาปรุงก็อย่าลืมแล้วกันครับสิ่งสำคัญก็คือเนี่ยครับใส่ นะครับความเผ็ดลงไปนิดหนึ่งให้ความหอมด้วยเผ็ดด้วยนะครับนี่ครับพริกป่นของเราครับผมเห็นหลายคนกินโอ้โหกินเผ็ดจัดนะครับแต่ที่แน่ๆนี่ครับผมมีดักแด้ครับวันนี้ กินแบบมั่วๆเลยครับวันนี้อ่ะไปไปดูการกินของผมกันว่าจะแซ่บขนาดไหนครับพี่น้องครับ
มาพี่น้องนี่ครับขนมจีน อ่าเขาเรียกอะไร ข้าวปุ้นซาวครับ วันนี้ <laughs> ทีเด็ดเลยครับอู้บรรยากาศดูครับ นี่อยู่ทุ่งนาบ้านเราอีกตามเคยครับ มีทั้งผักสดผัก ลวกครับวันนี้จัดเต็มเลยครับนี่อ่ะ มาแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ นี่ข้าวปุ้นซาวอุ่นๆร้อนๆ เขา บอกว่ากินข้าวปุ้นซาวต้องกินกับมือครับพี่น้องถึงจะอร่อย วันนี้ผมมีดักแด้ดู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  อืม นี่ผักแบบนี้ก็เนี่ยเวลาจะกินกันอย่างนี้เลยผักสดเรา นี่ครับอันนี้อีตู ไม่ใช่ลุงตูนะฮะ <laughs> อ่ะ นี่ลองดูซิสักคำก่อนซิ อืมยาวจัง อ่ะพี่น้องกินเด้อ มาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บ ดักได้ น่าพริกคั่วอร่อย พริกขี้หนูที่เราเอาไปคั่วนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง กับพริกขี้หนูด้วย กินเหมือนตอนเด็กอะ ยาวไปเดี๋ยวตัดก่อน เอา นี่พี่น้องมา อืม ขออภัยในความไม่สุภาพนะครับ เนื่องจาก เมนูนี้ต้องกินอย่างเงี้ยถึงจะแซ่บ หอมแดง วันนี้ไปเก็บผักกั้นจองได้น้อยครับ ผักกั้นจองกินลวกกับ ข้าวปุ้นสาว แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม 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 คือลาวก็มี กินอย่างนี้เลย ลองไปทำกินกันดูนะครับ ผม ทำตามขั้นตอนที่ผมถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ดูครับยังไงก็อร่อยแซ่บแน่นอนครับ ข้าวปุ้นซาวทำง่าย ง่ายจริงๆ เครื่องไม่มีอะไรเลย แต่เราต้องเน้นแบบ หาผักเด็ดๆ ขออภัยในความไม่สุภาพนะครับวันนี้ เมนูนี้ต้องกินแบบนี้จริงๆถึงอร่อย นี่ก็ช้อนมันไม่ได้อรรถรสนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กับพี่น้องที่ <laughs> ดูผมกินแล้วดูทุเรศทุรัง <laughs> จริงๆการกินมันก็ไม่มีอะไรที่บัญญัติว่าอะไรคือถูกต้องหรอกครับ กินยังไงให้อร่อยนั่นแหละครับ อืม นะครับกระถิน กระถินน้อยๆเนี่ย เมนูยามเย็นนู่น แสงกำลังสวยเลยครับตากล้องหันหน่อย แสงสวยสวยครับ ที่กระท่อมนึงพี่ชัยกำลัง ออฟโรดอยู่ครับ มากินข้าวกันอยู่ที่กระท่อมเช่นเคยครับกินข้าวอยู่ในบ้านไม่ไม่เป็นครับต้องกินข้าวกระท่อมทุ่งนาถึงจะอร่อย อืม ดักแด้ด้วย ที่แน่ๆเวลากินคู่กับหอมแดงผมว่าอร่อยมากเลย ครับอร่อยกว่าผักอื่นด้วยนะ เนี่ยหอมแดง กินคู่กัน อืม ผักบุ้งลวกนี่ก็แซ่บ กระดิ่งอร่อยมาก พวกผักสดเราก็กินแบบนี้ครับ เอามา ไม่ต้องไปหั่นก็ได้ เอามาซาวกินแบบนี้ นี่แหละเสน่ห์ของข้าวปุ้นซาวครับ กินผักเยอะๆนะพี่น้อง เมนูสุขเพื่อสุขภาพด้วย อืม ทีเด็ดหอมแดง กินป้องกันหวัดด้วย สมุนไพรไทยทั้งนั้นครับ เฮ้ยพี่น้อง อย่าลืมเอาไปทำทานกันดูนะครับ <coughs> อร่อย เดี๋ยวผมขอไปโซ้ยต่อก่อนครับ เพราะว่ากำลังมันครับกำลังมัน กำลังอร่อยเลย เดี๋ยว มีเมนูอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเอามาฝากอีกครับ ชอบคลิปนี้ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจบิ๊กซุนด้วย สวัสดีครับ จุงกะครับ แดดร่มลมแผ่วพี่น้อง ชวดคือเก่า <laughs> เฮ้ย ฮึบ